สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวยูทูบเด้อค่ะ ต้นไม้ก็ปลูกล่วงเลยไปหลายมื้อแล้วเด้ งามบ่ มันก็สดชื่นดีเด้อค่ะ มันก็สดชื่นดีเด้ อันนี้อันใบเตยเด้อค่ะ เตรียมมาว่าจะปลูก บ่ทันได้ปลูกเลย เริ่มเหี่ยวแล้ว อันนี้ต้นมะนาวเด้อค่ะ ต้นมะนาว อันนี้ต้นบักกูดเนาะ ต้นบักกูด ต้นบักพร้าวดกดกเนาะ บักพร้าว บักพร้าวน้ำหอมเด้อค่ะนี่ มีบันไดขึ้นพร้อมเด้อนี่ บักพร้าวน้ำหอม หน่วยงามงาม เริ่มสิแก่แล้วเด้นี่ พร้าวน้ำหอม ดกดก ตอนที่เขามาปลูกบ้านนะ เขาเก็บกินกัน ดกดก มันออกทั้งปีเลย กล้วยกำลังงามค่ะพี่น้องจ๋า กล้วยมงคลเด้ต้นนี้ กล้วยมงคล อันนี้ต้นมะลิเด้อค่ะ ต้นมะลิ โอ้ย มาปลูกหยังตรงนี้ ต้นมะลิ อดหม่องสิปลูก สิมาปลูกตรงนี้ มาปลูกหยังตรงนี้เนาะ ต้นมะลิ ต้นมะลิต้องปลูกหน้าบ้านเนาะ อันนี้ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ อ้าว พริกคือเป็นดอกไวแท้ พริก ชะอม ต้นชะอมก็งามอยู่ตัวนี้ เริ่มงามแล้ว ชะอมมียอดแล้ว พริกก็เริ่มติดแล้วเด้อค่ะ พริก นี่พริกค่ะ พริก อันนั้นบักม่วง ปลูกหลายอย่างอยู่นี่ โอ้ย ละกอต้นนั้นสิรอดบ่นี่ มะละกอต้นนี้คือสิบ่รอดดอก คือสิตายแล้ว ดอกทองอุไรค่ะ ดอกทองอุไร ต้นมะลิก็น่าจะมาปลูกแถวนี้นะ ไปปลูกหยังทั้งนั้นด้วย หลังบ้านก็มีแต่ต้นไม้เด้อค่ะ หลังบ้านนี่ หลังบ้านของเพิ่น เดี๋ยวสิปีนบันได สิปีนบันไดอันขึ้นเบิ่งหลังบ้านจักหน่อยกัน น้องหมาน้องแมวก็นอนใต้ท้องรถมันเย็น โอ้ย นี่ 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 บันไดปีนขึ้นได้อยู่ตัวนี้ บันไดปีนขึ้นได้อยู่ตัวนี้ สิพาปีนขึ้นบันไดเด้อนี่ โอ้ย เบิ่งข้างหลังก่อนนี่ เบิ่งข้างหลังก่อน ต้นไม้หลายหลายข้างหลัง ปีนอีกจักขั้นก่อน โอ้ย ฝรั่งดกดก มองเห็นต้นฝรั่งนั่น ฝรั่งเพิ่นห่อกระดาษไว้เด้นั่น เพิ่นเก็บขาย เพิ่นปลูกขายหลายไร่เด้ฝรั่ง สวนฝรั่งเพิ่นเด้ข้างหลังนี่ สิมีต้นบักพร้าวนำ มีต้นฝรั่ง มีต้นพุทรา ส่วนมากสิเป็นสวนฝรั่งอะหลาย พุทราบ่ค่อยมีดอกทางนี้ แต่อีมีด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งอยู่ทางพู้น พุทราดกดก อันนี้คือสวนฝรั่งเด้อนี่ เพิ่นห่อกระดาษไว้อยู่นั่น นั่นเห็นแต่กระดาษนั่น จั่งแม่นมันดกคักเนาะฝรั่งเพิ่น สวนฝรั่ง หลังบ้านนี่คือสวนฝรั่ง อันนี้จะเป็นคลองคนละครึ่งเด้อนี่ ตรงนี้จะเป็นคลองคนละครึ่ง น้ำมันสิไหลไปไหลมา มันเป็นน้ำเค็มเนาะ น้ำแม่น้ำใหญ่ มันสิไหลเข้ามานี่ น้ำกร่อย น้ำเค็ม มันก็บ่เค็มแฮงดอก อันนี้ก็สะเดาต้นข้างบ้านเด้ ต้นใหญ่ๆ เพิ่นปลูกต้นสะเดานำเด้นี่ เพิ่นคือสิมักกินสะเดา เพิ่นปลูกสะเดานี่ ปลูกข่า ปลูกสะเดาเนาะ เพิ่นมาอยู่ก่อน เพิ่นปลูกต้นไม้ใหญ่ก่อน เพิ่นปลูกต้นไม้ใหญ่ อันนี้ลูกบักพร้าวเด้อค่ะ ลูกบักพร้าว ปีนขึ้นต้นบักพร้าวเด้อนี่ มันมีบันไดขึ้นอยู่ บักพร้าวงามงามดกดก เริ่มสิแก่แล้วเด้ มันเป็นบักพร้าวน้ำหอม มีหลายขะลายอยู่นี่ มีหลายขะลายอยู่ บักพร้าว มะพร้าว ไป ลงไป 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 นี่คือบันไดเด้อนี่ ขั้นหนึ่ง หนึ่งขั้น หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดขั้น โอ้ย มาเบิ่งหยังนี่ กระดิกหางทำไม น้องปุกปุยกระดิกหางทำไมล่ะคะ น้องปุกปุยหิวนมเหรอ ปุกปุย ปุกปุย เฮ้ย ไปไหนหมดล่ะ พวกเธอไปไหนหมดเนี่ย อันนี้ก็แมวพิการเด้อค่ะ แมวพิการ ตอนนี้เหลืออยู่ตัวเดียว แมวพิการนี่ ตอนนี้เหลืออยู่ตัวเดียว น้องแมวพิการเด้อนี่ เดินได้สองขา เดินบ่ได้ดอก ตะกุยเอา พุ้นน้องหมาน้องแมว น้องหมานอนอยู่พุ้น น้องหมานอนใต้ท้อง ใต้โรงรถอะ มันเย็นเนาะ เย็น อ่ะ น้องซูโม่ น้องซูโม่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่น้องแมวที่พาไปทำหมัน นี่ นี่ โอ้ย อ้าปากแดงจ้ะ อ้าปากแดงจ้ะ เดี๋ยวแผลเธอหายก่อนนะ เธอค่อยไปวิ่งเล่นนะคะ รู้ไหม ฮู้ไหม ฮู้ไหม ฮู้บ่ รู้ไหม รู้ไหม แมว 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 ออกไม่ได้ ออกแล้วเธอไปซนไปเที่ยวที่อื่น แผลเธอยังไม่หาย อันนี้คือน้องซูโม่นะคะ อันนี้น้องฝรั่งแก้มแดง จมูกก็แดง ปากก็แดงค่ะ อันนี้คือซูโม่ มันเป็นหมูหรือเป็นหมาเนาะ ซูโม่ อ่ะ ซูโม่เว้ย อ่ะ ซูโม่เป็นหมูหรือเป็นหมาเนาะ อันนี้ฝรั่งเด้อ ฝรั่ง ฝรั่งเขานอนมีความสุขนะคะ น้องฝรั่ง อันนี้ก็เป็นหมาจรเนาะ มาอยู่กับนงนาท ชาแนลก็ 10 กว่าปีแล้วล่ะ เลี้ยงเพราะความสงสารนะคะ นี่ก็หมาจรค่ะ นี่ก็หมาจร นี่เขาเอามาทิ้งทั้งคอกเลยนะเนี่ย รอดอยู่ตัวเดียว ตัวอื่นพี่น้องมันตายหมดนะ มันรอดอยู่ตัวเดียว ตัวนี้เปื่อยทั้งตัวเลยนะเนี่ย เอามารักษาเอา มีมันรอดตัวเดียว พี่น้องมันตายหมด เขาเอามาทิ้ง มันเป็นหมาพันธุ์ฝรั่ง สวย แต่คงเจ้าของพอเวลามีลูกก็คงจะเบื่อแหละ เอามาทิ้งทั้งแม่ทั้งลูกเลย ตัวนี้รอดอยู่ตัวเดียว ลูกมันนะ แม่มันก็ตาย ลูกมันก็ตาย มันมีหลายตัวนะ พันธุ์สีขาวล้วนๆ เลย ตอนเป็นเด็กมันน่ารัก น่ารักนะเนี่ย ตัวนี้มันชอบเป็นขี้เรื้อนนะ รักษาหายแล้วเนี่ย เข้าใกล้ไม่ได้มันเหม็น แต่ตอนนี้ไม่เหม็นแล้ว เขาหายแล้ว รักษาหายแล้ว หนูหายแล้วค่ะ หนูหายเป็นขี้เรื้อนแล้วค่ะ หนูมาอยู่บ้านนี้หนูหายเป็นขี้เรื้อนแล้วค่ะ หนูได้กินยาทายานะคะ เขาเรียกว่าขี้เรื้อนเปียก อันนี้คือซูโม่ ซูโม่เอ้ย ซูโม่ คืออ้วนแท้ หนูดำไปไหนมา ดำทะมึน ดำทะมึนไปไหนมาวะ ดำทะมึน อันนี้ก็คือปลุกปรุยจ้า ปลุกปรุย อันนี้ก็คือมารวยนะคะ มารวย นี่น้องมารวยไปทำหมันมา อ่ะ เมียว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  น้องมารวย อ่ะ หนูไปทำหมันมานะคะ น้องมารวยค่ะ น้องมารวย หนูไปทำหมันมาค่ะ โอ้ย ปุกปุย ไอ้ปุกปุยน่ารักจังเลย ไอ้ปุกปุย ปุกปุยน่ารักจังเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆ ขอขอบคุณที่มารับชมค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ จ้า ขอขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ หนูสวัสดีค่ะ